สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่วนอุทยานบ่อน้ำร้อนกันตังนะครับด้านในจะมีบ่อน้ำพุร้อนออนเซ็น ก็มีประวัติเขียนอยู่บริเวณนี้นะฮะอันนี้ทางเข้านะ พาไปเดิน ดูด้านในนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นอุทยานนะฮะเขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติ ป่าเขาหวางป่าควนแดงนะครับ อันนี้ enter ทางเข้านะครับ ห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ฮะก็คือ เพื่อที่จะให้คนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็นี่ด้านในนะฮะ ตอนนี้ก็คือคุยขออนุญาตเจ้าหน้าที่ ด้านหน้าก่อน ก็ด้านในตรงนี้นะฮะบริเวณนี้ก็จะมี ร้านนวดเห็นปะอ่าเนี่ยมีร้านนวดด้านในนวดอารมาก็หลายอย่างเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่นวดแต่น่าจะปิดแล้วมั้งป่ะเนี่ย โอ้โห ก็การจัดการมีไว้อย่างดีนะฮะ บ่อน้ำร้อนตรงนี้ก็จะมีอุณหภูมิบอกไว้ขอบบ่อ ก็จะมีกี่บ่อ ไม่แน่ใจมีกี่บ่อหนึ่งสองก็มีสองสามบ่อแต่อุณหภูมิจะไม่เท่ากันฮะ ก็ประจำวันนี้ สี่สิบองศานะครับ ผมไม่แน่ใจน้ำจะร้อนมากป่ะเดี๋ยวผมลองแช่ดู ลองจับน้ำดู ก็เป็นความเชื่อไม่ใช่เฉพาะคนญี่ปุ่นนะครับคนไทยเราก็เหมือนกันฮะแต่มัน โอเค ก็คือความเชื่อว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนจะสามารถรักษาโรคได้นะฮะ น้ำ องศาน้ำจะไม่เท่ากันนะครับบ่อด้านบนนี้รู้สึกว่าจะร้อนกว่านิดนึงแล้วก็ด้านล่าง ตรงนี้ จะมี กรรมฐานร้อนมากปะ แอบอย่าดูผมเห็นน้ำปุดๆเลยนะโอ้โหอันนี้ร้อนครับอันนี้ร้อนมากกว่า
ขาวมันคุยนุ่นขาวมันเมฆกันนะ นี่น้ำบัวนี่น้ำ
มีการก่อสร้างผมไม่แน่ใจกำลังสร้างอะไรอยู่แต่เดี๋ยวเราวนดู ผมมาช่วงเย็นแล้ว ก็เย็นๆก็ปกติฮะก็จะมีคนมารีแลกซ์ผ่อนคลายสักนิดหนึ่งนี่ไม่ใช่วันหยุดนะถ้าเป็นวันหยุดผมไม่แน่ใจว่าคนจะ เยอะสักขนาดไหนอันนี้ ปลายทางหรือยังครับ อันนี้น่าจะยังไม่สุดนะฮะ ว่าปลายจากตรงนี้ยังมีป่ะ ยังมีคน ลง อ๋อยังมีคนกระโดดน้ำอยู่ อันนี้ก็บ่อน้ำร้อน ผม ลองแตะๆน้ำร้อนตรงนี้ดูนะ ก็อุณหภูมิจะต่ำ ต่ำกว่าเอ้ยอุณหภูมิจะต่ำกว่าเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้จะเป็นที่อุณหภูมิสูงอยู่ ตรงนี้เป็นบ่อเด็กเล่น ผมไม่แน่ใจด้านบนจะเป็นอะไร จริงแล้วบริเวณนี้จะมีชื่อบ่อไหมอ๋อเป็นเป็นแค่ บ่อแช่ตัวนะฮะครับ เดี๋ยวผมจะลองบ่อนี้ก่อนฮะ ไม่แน่ใจ น้ำค่อนข้างอุ่นเหมือนกันเดี๋ยวผมแช่ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำ อ้าว จะเป็นปลายน้ำก็เมื่อกี้ที่เราดูมาจาก ด้านบนนะฮะตรงนั้นจะเป็นต้นน้ำน้ำจะร้อนสุดแล้วก็ จะลดระดับความอุ่นลงมาเรื่อยๆฮะจะมาถึงตรงนี้ก็น่าจะอุ่นที่สุดแล้วแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าองศาอยู่ประมาณเท่าไหร่น่าจะสามสิบกว่ามั้งครับ อ๋อคือ ใจยังไม่ถึงพอยังไม่กล้าลงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปในนี้ให้ได้เดี๋ยวผมหาตากล้องก่อน ก็พยายามที่จะ ทำใจอยู่หลายครั้งแล้วครับเพื่อที่จะลง กลัวไม่ไม่ก็ไม่เอามานะ ได้ยินผมว่า เดี๋ยวผมจะลงให้ดูฮะ แต่ยังก่อน
ไปอ่ะพ่อ ไปไหน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงไป ก็อย่างนี้อีกแล้วมันเลย
พอเราเราไม่มามันจะร้อน
เมื่อเกิดอยากกินไก่อยู่
ส่วนบนเราไม่ร้อนแล้ว
บ่อเมื่อกี้นะบ่อสี่สิบกว่าองศาตรงนี้จะห้าสิบ
บอกมาหน่อยอยู่ได้อยู่วัน
วัดวันนี้นะครับป้ายอยู่ด้านหน้าผมเลยนะก็ โอเคใช่ได้แป๊บแป๊บนึงบ่อนี้ร้อนมาก กันอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าอีกทีครับผม
ได้เลยตามรอบเลย
ก็หลังจากที่เราขึ้นจากน้ำร้อนแล้วนะฮะแล้วก็ไปที่ห้องตรงนี้เป็นห้องสุขาอาบน้ำได้แต่งตัวได้นะฮะก็ ด้านหน้าก็มีร้านน้ำไอศกรีมนะฮะ ตรงนี้นะครับก็ หิวร้อนๆเนาะ ได้อะไรเย็นๆก็ชื่นใจดี ฮะ ก็ ขออนุญาตปิดคลิป บ่อน้ำร้อนกันตังไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ